เอ้าใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะอ๋อที่นำสัมภาษณ์งานวันนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวไปแจ้งประธานให้นะคะ ประธานคะเอ้าไปไหนวะคนก็จะมาสัมภาษณ์งานไอ้ประธานมันไปไหนวะเนี่ยโอ้ยมันไปไหนของมันนะคนก็จะมาสัมภาษณ์งานมันไปไหนของมันวะเนี่ยโอ้ยปวดหัว
เอาวะขายพอได้ค่าไข่เจียวเว้ย
เอ้าลุงที่ไหนมาเก็บของเก่าวะนั่น ลุงคะลุงคะเห็นประธานบริษัทไหมคะ
ถ้าเลขามันรู้เราอายมันแน่
ลุงคะได้ยินหนูไหม
ชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ย
ลุงคะเอ้าประธานทำไมเป็นแบบนี้
เอออืม
ทำไมมาเก็บขวดของเก่าแบบนี้ล่ะคะประธาน
อ๋อพอพอดีจะเอาไปรีไซเคิลน่ะ
รีไซเคิลแล้วทำไมหน้าประธานเปื้อนขนาดนี้ล่ะคะ
เอ้ามันเป็นแฟชั่นใหม่อีกหน่อยเขาก็ทาแบบนี้เดินเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนะ
ไหนเขาดูของข้าวหน่อยสิห่ออะไรมากิน โหประธานนี่มันไข่เจียวนี่ปกติไม่กินอะไรแบบนี้นี่
อ่าเฮ้ยเลขาดูถูกกันนะนั่นน่ะไข่เจียวก็จริงแต่เลขารู้ไหมประธานเนี่ยเอาไข่ปลาวาฬมาเจียวเลยนะ
แต่ประวานมันออกลูกเป็นตัวนะคะประธาน
อ๋อเอาเหรอแม่สงสัยโดนหลอกให้ซื้อดิไม่ได้เลยสังคมทุกวันนี้เห็นเรารวยไม่ได้ดิงั้นเอามาเดี๋ยวไปเทให้หมากิน
ไอ้ประธานมันหมดตัวแล้วแน่ๆแต่มันไม่กล้าบอกเรา
อ่ะเลขาถ้าไม่มีอะไรแล้วก็กลับไปก่อนก็ได้เดี๋ยวประธานตามไป
อ่ะโอเคโอเคงั้นไปก่อนนะ
โอ้โหกว่าจะไปนะหิวข้าวตั้งนานแล้ว ตรงนี้แหละ
โหว่าแล้วเจ๊งจริงๆด้วยเตรียมลาออกย้ายบริษัทเลยกู
ดีนะแก้ตัวเลขาอะไรทุกอย่าง เก็บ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 เดี๋ยวไม่เห็น เก็บเลยเก็บเลย